วันนี้เรามาอยู่กันที่หัวหิน มาโรงแรมเคปนิทรานะคะ สวัสดีค่ะ ไปเราได้ห้องแล้ว
โอ้
โอเคพร้อมครับ
เอ้ยไม่ใช่
ระวังกระเป๋าล้มนะครับ ใช่หนูจะ
ซนน้อยกว่าลิงหน่อยนึงค่ะ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยุบมันยุบ มันยุบ
เย็นไหมครับ
เย็นครับ นั่นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นห้อง reading room ครับ
คืออะไร
ห้องอ่านหนังสือครับ จะมีหนังสือ newspaper magazine ให้อ่านครับ
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย อย่าบอกนะขึ้นลิฟต์อะ โอ้
ขอลงก่อนได้ไหมคะ
ห้องพักจะเป็นห้องนี้เลยค่ะ 126ค่ะ
โอเค
คีย์การ์ดอยู่ที่นี่ขออนุญาตเปิดให้นะคะ เปิดเองไหมคะ ขออนุญาตนะคะ ใช่หรือคน
โอเค
เดี๋ยวเสียบคีย์การ์ดไว้ทางด้านซ้ายมือด้านนี้ด้วยนะคะเพื่อเปิดไฟ
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะคะ เรามาพักกันที่ห้อง Sky Pool Suite นะคะ ขนาด 80 ตารางเมตรนะคะ ก็ด้านขวาเลยก็เป็นโซฟานะคะ แล้วก็เตียง king size ค่ะ ห้องกว้างมากเลยนะคะ ทางด้านมินิบาร์นะคะ ก็ฟรีนะคะ ส่วนไวน์จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ติดมาเลย ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เราเคยมาพักที่นี่เมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วนะคะ มารอบนี้ก็คือเขา renovate นะคะ ห้องใหม่มากค่ะ แล้วก็สะอาดมากด้วย ก็ห้องน้ำใหญ่ ฝั่งโซนอาบน้ำนะคะ ด้านบนก็จะเป็น rain shower นะคะ ก็มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ กระจกที่เราใฝ่ฝันเลย กระจกบานใหญ่ ฝั่งโซนด้านนี้ก็จะเป็น ห้องสุขภัณฑ์นะคะ โถสุขภัณฑ์ เดี๋ยวเรามาดูสระว่ายน้ำกันนะคะ ที่นี่มีสระส่วนตัวเลย มา ลิง2ตัวนะคะลงน้ำเรียบร้อยแล้ว ด้านนอกนะคะก็สระว่ายน้ำก็ขนาดกำลังดีเลยนะคะสนุกไหมคะชอบไหม
สนุกครับ
อ๋อน้ำนี่ประมาณ 1.10 เมตร ก็ที่นี่นะคะมีชายหาดส่วนตัวนะคะก็เดี๋ยวเราเล่นน้ำอะไรเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปสำรวจที่นี่กันนะคะ ว้าว <laughs> เรามาหัวหิน อากาศดีมากนะคะแดดไม่ร้อนจะเหมือนแบบว่า ฝนจะตกแต่ว่าไม่ตก อันนี้ก็ด้านข้างนะคะระหว่างทางเดินไปที่สระว่ายน้ำกลางนะคะกับ ที่ทานอาหารเช้านะคะ คนมาที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะ เล่นน้ำอยู่ที่ห้องนะคะสระว่ายน้ำกลางก็จะไม่ค่อยมีคนมาลงเท่าไหร่ หัวหินช่วงนี้คนเยอะนะคะ ร้านอาหารเนี่ยถ้าสมมติว่า เราจะไปทานข้าวเนี่ยเราต้องเผื่อเวลานะถ้าแบบกะว่าไปแล้วกินเลยอ่ะไม่ได้นะต้องต่อคิวคนเยอะ เมษาเนี่ยคือ หยุดยาวเยอะมาก คนเยอะไม่แพ้พัทยาเลยค่ะพัทยาหัวหินภูเก็ตเนี่ย3ที่คนเยอะมาก <laughs> ฝั่งนี้จะเป็น ห้องอาหารเช้านะคะ ก็นี่ สระว่ายน้ำส่วนกลาง สระว่ายน้ำนี่เห็นวิวทะเลเลยนะคะ ไม่มีคนเล่นเลยส่วนใหญ่จะเล่นกันอยู่ที่ห้อง โอเคเดี๋ยวพาไปเดินที่ชายหาดนะคะ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ ให้ดูสาย <laughs> ไอ้สายละเอียดนะ ฟ้านี่แบบร้องหึมๆมาแล้ว ว่าจะพาเด็กๆมาเล่นว่าวนะไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่า น้ำใสนะคะหัวหิน เปียกเปียกเปียก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูลายอาหารเช้ากันนะคะ ไปดูลายอาหารเช้ากันค่ะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายนะคะคนเยอะ เราก็เลยมาถ่าย วันนี้แทนอีกวันหนึ่ง อันนี้ข้าวสวย ผัดเปรี้ยวหวาน ซุปกระดูกหมู อันนี้ถั่ว มะเขือเทศ มันฝรั่ง ห้องอาหารนี้เปิดตั้งแต่ 6:30 นะคะ ถึง 11 โมง เรามาแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคนเยอะ ยังไม่มีคนเลย ขอไข่ดาวค่ะ ฟองหนึ่ง
ครับผม
ไส้กรอก เบคอน แพนเค้ก สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแฮม สลัดบาร์นะคะ นี่เป็นน้ำส้มนม คอนเฟก อันนี้เป็นข้าวต้มหมู ข้าวผัด ผัดผัก มีจีบกุ้งจีบปูนะคะ รวมติ่มซำ ขนมปัง นี่มีมะพร้าวเผาด้วย เป็นลูกๆเลย ขนมปังปิ้ง ครัวซอง <laughs> ใส่เสื้อกลับด้านนะกัน
อ้าวคุณขายหายไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อพี่ไม่อยู่ ผลไม้เป็นชิ้นๆลูกๆนะคะ ต้องรอพนักงานนะคะ เขาจะมาหั่นให้ เราต้องสั่งเขาแล้วถ้า มาหัวหินรอบนี้นะคะ ฝนตกเกือบทุกวันเลย คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แม่บ้านพาเพลินลงคลิปทุกอาทิตย์นะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย กันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีครับ
บายค่ะ